ครับผมตอนนี้
เที่ยงไงมันแล้วก็แต่หากจะมาหาผู้ชายก็เลยต้อง
ทำไมป้าไม่ได้ เมื่อกี้ป้ายิงสองป้าเข้าสามอ่ะ ป้าก็ น้องบอกให้พี่ยิงสองมันก็ แล้วมันบักเข้าอ่ะ
เอาก็ได้
ก็ต้องได้หนึ่งจ้ะ
จ้า
สามคน
ยิงสองยิงสามก็ได้หนึ่งแต้ม
บอกจ้า
ไม่ใช่นึกว่าสามแล้วยิงมาหาประตูไง
ไม่ป้ายิงสองไงป้าก็ต้องได้หนึ่งจ้า
ยิงสองมาหาประตู
เคลียร์ก่อนนะ
ทีนี้
เคลียร์
มีชิงกันนะคะเพราะว่าได้หกเท่ากันสองคน
ครับ 6เท่ากัน2คน
สามคนสาม
3 คน
สามคนต้องดวล
แล้วก็
เขาก็งง
หกเท่ากันสามคน
ต้องดวลไอ้นี่เลย
ทีนี้เสื้อมันมีสองตัว
โอเคมา
ห้าไม่ต้องชิงห้าไม่ต้องชิง
มาดวล
โอเค
อะไร
คนที่มี6แต้มมาเลยครับ 3 คนมา
เนี่ยสามคนเนี่ย
มีหกมา
เอาละครับ
แต่กี้ถ้าพี่รุดพี่ก็ได้มางอมันรุดอ่ะ
แล้วเริ่มกี้สรุปแล้วเขามีกี่แต้มครับ
ฮะ
ได้กี่แต้ม
มีหกเต่ากันไงมันบรรลุ
6 เท่ากันมาชิงเลยครับ
สองตัว
<laughs> มาชิงมาชิง เอาละครับ
ดวลยิงลูก
โอเคไหน
เอาเกตตียิงอ่ะเกตเพศเด็กนะครับ
เอาพูดว่า
เกตนี่เนาะ
ก็ยากค่ะ
เอาให้เลือกเอาเกตไหน
จะเรียกเอาเอาเรียกเอาเลย
ให้เลือกเอาเลย
เรียกเอาสองตัวนี้ก็ตัวพุทธ
เราแบบจะว่า
เลือกเอาหนึ่งเกต
เอาไหนก็ได้มั้งคะ
เรียกเอาหนึ่งเกตเกตเดียวเกตนี้
เอาเลือกหนึ่งเกต
เอาแค่นี้บ่
เอางี้เพื่อความยุติธรรมเอาเกตซ่อมนี่เลยมา
เอา ตาคนตามสีนะ
เอาเกตซ่อมนี่นะครับ
ตาคนตามเลย
สองคนต่ออันที่จะได้เสื้อ
เอาทิ้งสองคนจะได้เชียร์เอา
ทุกคนครับมา ดูการตัดสินกันอันดับครับ
เป็นพยานเลย มาดูเดี๋ยว
มันจะเป็นหนึ่งในกติกา
มาทุกคนมา
เชิญเลยครับ
ปลาไหลวางไหนน้องก็วางให้เนาะปลาไหลวางใกล้น้องก็วางใกล้ให้เนาะ
ตอนนี้เดี๋ยวฟังกันนะครับ
เอา
ฟังอธิบายก่อนครับในการตัดสินถ้าเสมอกัน3คนนะครับ เขาจะพลัดกันยิงคนละ1ลูกในรอบแรกเนี่ย โดยที่เขาจะกำหนดคนแรกก่อนเป็นคนกำหนดจุดวาง ให้เลือกก่อนครับว่าใครจะเป็นคนกำหนดจุดวางคนแรก คนนี้นะครับเนาะ วางจุดไหนก็ได้ที่เขาคิดว่าเขายิงถนัดที่สุดระยะห่างตัวใดจากเกตก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าแหม2คนจะวางจุดเดียวกับของเขายิงรอบแรกมาเก็บคะแนนว่าใครจะยิงเข้าหรือบ่เข้าสมมติรอบแรกกำหนดก่อนเลยครับจุดไหนก็ได้
กำหนดที่วางเลยถนัดอะไร พอ
อันนี้จะเป็นการ ตัดสินการยิงลูกโทษในเพื่อการหาผู้ชนะนะครับ
โทษจะได้เชื่อสองตัวคนละตัวนะสองคน
จำจุดไว้นะครับเดี๋ยวเขาต้องวางจุดนั่นนะครับ คนที่หนึ่งมาเข้าคนที่สองครับจุดเดียวกัน ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับครับยังมีโอกาสแก้ตัว ต้องเป็นจุดเดียวกันครับคนแรกวางนะครับ
เดี๋ยวมันจะสลับกัน
เป็นการชุดติ้งเพื่อตัดสินผลครับถ้าเสมอกัน คนที่สองมาเข้าครับ
กาโหล
อันนี้คือถือว่าเป็นรอบแรกนะครับถ้าเสมอกัน3คนแข่งกัน3รอบนะครับ อันนี้รอบแรกยังมีไข่เข้า
ถ้านี่เข้าก็คือได้สองคนมาชิง
โอเค
ผ่านเอาสองคนนี่มา
อันนี้นำหนึ่งแต้มยังครับ
ยัง
ยังมีแต้มนำหนึ่งแต้มต่อไปครับคนที่สองเป็นคนกำหนดจุดวางพองจุดไหนก็ได้ครับ
ไปวางสี
ตีฮะ
ครับ
มาแหมรอบ
เรายังมีโอกาสนะครับสองคนที่เหลือจะต้องวางจุดเดียวกันกับคนที่
ได้อยู่ แต่วางไกลวางไกลนะ
เอาจุดที่เรามั่นใจกันหรอก
จุดเดิมก็ได้หรือเปลี่ยนจุดใหม่ก็ได้นะ มั่นใจจุดไหนวางจุดนั้นเลย บ่จำเป็นต้องเป็นจุดเดิมก็ได้นะครับ เอาแล้ว สองแต้มแล้วตอนนี้นำสอง
เนี่ยกี่เถื่อ
แหมสองคนต้องยิงให้เข้านะครับ เย้ เอาละเอาละ
ถ้าเข้าสองคนนี่มาชิงกัน
ถ้าเขานี่รอบที่สามต้องเล่นหมดทุกคนครับ เพราะว่าเรามีสองแต้มแถมสองคนมีโอกาสมีสองเสมอ2 1 1ต่อไป แถมหนึ่งคนครับเป็นคนวางจุดเป็นคนแรก
ใคร
ต้องแข่งหมดทุกทั้งสามคนครับ
ครบสามรอบ
เพราะว่าถ้าลูกนี่ ป้าอย่างครับ
ฮัลโหล
ปลาหลง
กะลงตีบะเข้าและแหมสองคนตีเข้าก็เท่ากับว่าสองเต้ากันสามคน
สองต่อกัน มาชิงกันครับ เลือกจุดวาง
ไม่ตรงไหน ป้าพันมั่นใจเอาตรงที่ป้าพันมั่นใจว่า
มั่นใจจุดไหนวางตั้งท่านได้เลย
ตรงไหนเอาเลย
มีโอกาสเลือกจุดวางได้คนละหนึ่งครั้งนะฮะสามรอบ คนละรอบ เยี่ยมเอาละสองเต้ากันละ ถ้าปากกาหลงยิงเข้าก็คือว่าลอยล้ำละ สามแต้มเต็ม
ถ้าเข้าสามลูกร้อยล้ำเดี๋ยวสองคนนี่
สองคนกันมาชิงกัน
<laughs> กดดันเราเลยอ่ะ หากันเลี้ยงเลยไปมา
พลาดละตอนนี้คือเขามายิงกันได้ละเพราะว่าเขาได้หู้ผลละสองคนนี้ได้เสื้อแน่นอนแต่ผมอยากหู้ว่า ใครจะชนะ ต้องยิงลูกสุดท้าย ถ้าเขานี่ขาดลอยเลยนะ หู้อันดับ1 2 3ทันที โอเค สรุปก็คือเขาได้อันดับ1นะครับอันดับ2แล้วก็อันดับ 3โอเคครับผม
สาม โอ้ล่ะ
เสื้
ได้เสื้อสองคน
อมายิงไปไหนละ
เสื้อเปิดตู้มันอ่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวคือท่านประธานมอบไปรอบหนึ่งครับผม
หลงเสื้อมาให้ได้ถ่ายรูปอันนี้เลย
เดี๋ยวผมมาเอาเสื้อก่อน นี่ครับเขาได้ผู้ มีฝีมือเหมาะสมกับเสื้อ G-Folk ของเขาแล้วนะฮะ
สีเหลืองทั้งสองคะ
สีเหลืองทั้งสองครับ เชิญครับ มาเป็นพยานให้กับนักกีฬามีฝีมือของเขาหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนะ
มาถ่ายรูปร่วมกันด้วยครับ รางวัลที่หนึ่งครับนี่สุดยอดขอเสียงปรบมือนะครับโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากคร
คนที่สัอง
บ
โชว์คนอีสานหน่อยเนอะ
นี่ครับรางวัลที่สองเยี่ยม
สุดยอด
ไหนคนที่สามครับคนที่สาม
คนที่สาม
สาม
คนที่สาม ดีเข้ารอบ
สามก็สุดยอดแล้ว
โอเคครับผม
ได้เข้ารอบน้องนั้นตกรอบครับ
ก็ เดี๋ยว ครับ
นอกนั้นตกรอบหมดเลย
ที่ห้าอันนี้ที่หกสองคน
ครับ
ถ้าเราถุงมาใส่เอง
เดี๋ยวสอบถามอันสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยว่าเป็นได้ไหมครับเกมนี้ม่วนครับ
หลานเล่น
ม่วนเจ้าม่วนเจ้า
ม่วนนะเข้าใจง่ายก็ครับ
เข้าใจ
เข้าใจง่ายอยู่เนาะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย
ครับไหนแชมป์อยู่ไหนแชมป์
สัมภาษณ์เนี่ย
แชมป์ ฮัลโหลมาด้วยกันแชมป์เดี๋ยวเอา
เออ
คนที่สองเนี่ยคนที่สอง
สองคน
คนที่สองก่อนโอ้ใส่เลยใส่เลย
ใส่เราใส่โซ่เอาเสื้อมาด้วย
เอ้
เอาเสื้อมาสวมใส่ด้วย
ย นี่ครับ
เย
ต้องได้ใส่
้
เป็นไงครับเกมนี้ม่วนครับ
มันดีมันดีค่ะ
ม่วนเนาะ เข้าใจง่ายครับเล่นง่ายครับ
เจ้า
เล่นง่ายเนาะ ถ้าจะได้ฝากประชาสัมพันธ์เกมด้วยนะครับ
เอาใส่เสื้อมาถ่ายรูปด้วย
บายบาย
นี
มา
่
ใส่
นี่ครับแชมป์ประเภทชายของเขานี่ครับโอ้แล้วก็แชมป์หญิง
เอาสวมมาก่อนสวมก่อน
บ่ได้บ่น้อย
สวมไปเลยถอดหมวก
บ่น้อย บ่ใจฮะ
ถ้าไม่สวมเนี่ยมาพี่นะ
ถ้าสวมได้ก็คือคนอื่นก็ได้ครับตอนนี้
คือประธานพี่นะไอ้ยะ
คือคนที่ใส่ได้ก็ได้นะครับโอ้
มันคนว่ามันมีปัญหาตั้งหน้าเนี่ยผมเอาหมด
นี่ครับ
หลวงไทยลูกหลวง
ครับมารวมกันนะครับ
แล้วกู
มารวม
มารวมกลุ่มกันได้รูปน้อยโอเคครับผมก็ผมขอปิดคลิปตอนนี้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพสมาชิก วัดป่ากล้วยสักหน่อยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ G-Folk Sport on Tour ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สีนครอยู่ที่หก